เมื่อวานไง
เอาเรื่องอันนี้นี่
สายการบินไทยแอร์เอเชียเอ้ยแอร์เอเชียพูดผิด
ครับ ครับ
แอร์เอเชีย
บินจากเชียงใหม่กรุงเทพ
ครับพี่
ครับ
ขณะที่กำลังลำเลียง อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ
กระเป๋
ลำเลียง
กระเป๋า
า
กระเป๋า ไปในใต้ท้องเครื่อง
ครับ
มีกระเป๋าใบหนึ่งสั่น
คือพนักงานเนี่ยเจอกระเป๋าใบหนึ่งเขาสั่นอยู่นี่
ครับ
เรียกกระเป๋าว่าเขาด้วยเขาสั่นอยู่
<laughs> เขาสั่นอยู่
มันจะมีเสียงอย่างนี้ฮะ
งืด อุ้ย
เดี๋ยวทำไมคุณรู้ว่า
ทำไมคุณรู้อ่ะ
ถ้ามันเพิ่มเลเวลอ่ะสมมติถ้ามันเพิ่มเลเวล อ๋อมันจะมีระดับนะฮะระดับความสั่น
พนักงานก็ตกใจเฮ้ยกระเป๋ามันสั่นว่ะ
เอ อ
เอ๊ะมีอะไรเข้าสิงหรือเปล่า
นึกว่าโทรศัพท์หรือเปล่า
ก็เลยรูดซิปเปิดปรากฏว่าเจอสิ่งนี้ครับคุณผู้ชม
กระเป๋าไม่ได้ล็อกใช่ปะ
ไม่ล็อกนี่ไง
ทำไมเปิดได้อ่ะ
คือมันสุดท้าย
นี่นะครับเจอสิ่งนี้
เขามีวิธีแกะได้มันเป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่าเจอสิ่งแปลกปลอมหรือของแปลกเนี่ยเขาก็จะสามารถกรีเปิดได้
อ๋อเพราะว่า เป็นการรักษาความปลอดภัย
ถูกต้อง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ
คุณพูดสิ
ใช้คำว่าอะไรดี อะไรนะ
ที่สั่นเครื่องสั่นถ้าผมใช้ง่าย
ไข่สั่นไข่สั่น
จุดประสงค์ของเครื่องนี้คืออะไรคะวดอ
มันคือ vibrator ครับ
ว้าว
เราชัดเจนนะฮะ มี vibrator แบบที่เราเห็นในภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ภาพยนตร์ญี่ปุ่น
นักแสดงใช้เยอะมาก
ใช่ อยู่ในกระเป๋าก็ตกกระจายปรากฏว่าแบตเตอรี่เหมือนกับขอโทษที่คนเปิดสวิตช์เปิด on ไว้
ครับ
มันก็เลยสั่น ทำไงดีอะ
เจ้าหน้าที่ก็เลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยเปิด เอาถ่านออก แล้วก็ปิดแล้วก็ใส่ขึ้นกระเป๋า
ก็ตรงนั้นก็จะได้จบ
ถูกต้อง
แล้วไม่ได้ประกาศว่าอันนี้ของใครอันนี้ของใครไม่ต้องพูดใช่ไหม
คุณคะ
โทษนะฮะ vibrator นี่ของใครเป็นคุณคุณจะยกมือไหมครับ
ยก
อ๋อ
เฮ้ยมันจะดีเหรอพี่
ของข้าพเจ้าค่ะอย่างเงี้ยไม่ยกสิ
ก็ไม่ วู้ดดี้ว่าในสนามบินไทยไม่เคยเจอปรากฏการณ์คนนำเอาไข่แบบเนี้ยหรืออุปกรณ์ แนว vibrator แบบนี้แล้วก็ปรากฏว่าลืมปิดเนาะ
แต่
ครับ
บางทีอาจจะแบบมีขั้วเครื่องมัน spark กันก็จะทำให้มันสั่นขึ้นได้
พี่เขาก็เลยฝากมาบอกว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับที่จะต้องใช้ถ่านเนี่ยก่อนที่จะโหลดใต้ท้องโหลดเข้าไปในกระเป๋าอะเอาถ่านออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดอย่างนี้มันจะตกใจคือมันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรอกเพียงแต่ว่าเอาถ่านออกก่อนมันจะได้ไม่ใช่เวลามันเบียดกันไปมามันจะไม่ได้ทำงานไง
จริง เพราะ ไม่เครื่องอันนี้มันสั่นง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วคือมันจะเป็นแบบถ้าใครไปโดนอะไรนิดหน่อยมันก็จะสั่นแล้วเพราะว่ามันจะเป็นปุ่มนี่ผมเคยใช้
ครับ
ไม่หมายถึง <coughs> เคยลองเล่นนะครับไม่ได้อย่างนั้น
คุณต้องอธิบายว่า
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
คุณต้องอธิบายว่า
ติดคอเลยโห
เว ลาไปร้านที่ญี่ปุ่น
ไปลองใช้
แวะไปดูไปเห็นก็ไปเปิดเล่นเฉยๆ
ครับผม
มีขายที่ไหนจีช่อยมีไหมจีช่อย
ที่ชอย
ขายที่ร้านดองกี้ที่โตเกียว
ดองกี้ ที่7ชั้นน่ะ
ไม่แต่ญี่ปุ่นเขาเปิดอยู่แล้วพี่แบบว่าโอ้โหแบบมีเครื่องหลายแบบเลย
เราถามเพื่อนๆญี่ปุ่นนะว่าทำไมบางคนไม่ใช่ทุกคนโทษครับชอบ อะไรแบบนี้หมายถึงว่าชอบเขามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่คนญี่ปุ่นเขาไม่คุยกันแต่ประเด็นคือเขาก็ซื้อกันปกติมาก
ปกติ
ใช่
ไม่แต่ถ้าคุณไม่มองทางโป๊เนี่ยมันเอาไว้นวดคอบ่าไหล่ก็ได้นะนวดไปแล้ว
<laughs> คุณครับมันนวดไม่ได้ครับ
นวดได้สิคุณ
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่คิดค้น vibrator
ครับ
จ้ะ
อย่างเช่นโรงงานที่ญี่ปุ่นคุณต้องดูตลาดไทยเป็นต้นสามารถที่จะ import vibrator ที่บอกมากดบาร์ก่ดสะบักใช่ไหม
ใช มีประโยชน์ด้านอื่นไง
ผมทำเสียงเหมือนไหม
เหมือนมากอ่ะ
เหมือนครับพี่
มันเหมือนที่โกนหนวดป่ะเสียงมันคล้ายๆที่โกนหนวดนะ
เสียงนั้นแต่มันจะเบาๆนิดหน่อยแต่เวลาถ้าไปโดนจุดแบบ
เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลย
รู้หมดเลยเพราะว่า <coughs> ที่ญี่ปุ่นเคยเข้าไปเขาเปิดเพลงไทยนะคุณ
ทำไมพูดไปต้องกระแอมไปไม่เข้าใจเรื่องเนี้ย
เจ็บคอเจ็บคอ <laughs> คุณผู้ชมครับกดเลยสิครับรออะไรครับกดติดตามเราได้ทางนี้เลยนะครับเราจะให้คุณเนี่ยนะครับรับข่าวบันเทิงไวกว่าใครเลย